เราไปดูกันที่ Trainer เจมส์ในคลาสร้องคลาสเต้นเพลงนี้แหละครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับดูเพลงนี้แล้วแบบท่าเต้นก็แบบ
ชอบใช่ไหมคะ อ๋อเหรอคะโอ
นี่ <laughs> นิด้นึงนิดนึง
มีแบบจริตจักร้านไหมคะถ้าผู้หญิงผู้หญิง
เยอะมาก ไม่ได้รู้สึกว่าตึงเครียดอะไร เพราะว่า เรารู้สึกว่า เจมส์ก็พลาดได้ <laughs> เจมส์ก็ร้องไม่เป็นได้อะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ยฉันมันนักร้องมาฉันต้องไม่ผิดฉันต้อง perfect เนี่ยไม่ไม่มีเลยรู้สึกไม่เครียดอะไรเลยครับสบายมากเลย
มีน้ำเสียงลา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  แจ๋นแจ๋นิดหน่อย
ลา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 
โอ้โหมาทันที
แม่เสียงเสริงนี่ไปหมดเลยนะคะ
คำนี้ร้องสั้นค่ะคอนด้าคอนด้าน่ารัก
คันดาคันดา
สุตะกะจา
กูจะกู
อ่า
ฟูฟูฟูกินดาเบียอาฟูเรตทูเล
คีฟูคินามิดาอาฟูเรเตทูเลเน้น
ลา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 
เยอะไป เยอะไป
ลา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 
อ่ากำลังดีค่ะลาลา
ไปยันปากแดงเลยด้วยนะคะอ้าวเราไปดูที่คลาสเต้นกันบ้างครับ
คือถ้าเต้นเพลงนี้มันเป็นท่าผู้หญิง แล้วถ้าเกิดหลุดปึ้งแล้วเนี่ย อันต่อไปมันจะมันจะไม่ทัน
โอ้โหสะโพกสะโพกผายมากครับ Trainer เจมส์ นี่ inner อีกแล้วนะครับเนี่ย ทำไมปล่อยข่าวว่ามีแฟนนี่โอ้โหผมเชื่อเลยอะ ว่าล้านเปอร์เซ็นต์ ดูท่าจิกปลายเท้าสิท่าทาง Trainer เจมส์ <laughs> จะเต้นเต็มกว่าครูอีกนะครับ
ครับ